กำนัน รางวัลแน่ กำนัน ตัวแสบหัวใส กำนันตัวอย่างแถมยังกว้างใหญ่ อยู่นะเอื้อไทยองคง ร่ำรวยแม่เห็นอย่างนี้เนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยแต่หนูคือกำนันนะแม่มองให้เป็นกำนัน ผมกำนันสิงห์ผู้หญิงเยอะโตก็ใครมันต่อสู้ถึงตาย จะจำนำนาเรื่องไม่ว่าผืนไหนโฉนดมาน้ำเงินไปปั๊มโป นักกำนันดีๆนะคงไม่มีหรอกเด้ แต่กำนันริเก ต้องโกง
พี่สิงห์อยู่ข้างในแล้ว
เดี๋ยวมา
เข้าถึงตัวยากนะพี่กำนันเนี่ยกว่าจะได้เจอ
คนดังก็แบบนี้นะ
อ้าวไอ้เสือ
เข้ามาดิพี่
ไปมายังไงวะเนี่ย
คุณนั่นไง
ไอ้แมนมาไงอะ
อ้าวก็เดินมาสิ
ทะลึ่งขึ้นหน้าแล้วมึง
เปล่ากำนัน
ไม่
พอดีว่ามีธุระอะเด็ก
เฮ้ยดูว่าอะไรเสือ
มีคนเขาอยากจะมาซื้อควาย
เฮ้ย
ได้เงินมาแล้วสองหมื่น
เฮ้ย พูดไปเล่นนี่
เฮ้ยอะไรเรา
เดี๋ยวรอครู่หนึ่งไอ้หนุ่ม
ว่าอะไร
ก็ไม่ไอ้สองคนนั้นไหนไอ้หน้าจืดสองคนนั้น
ซื้อควาย
มาซื้อควายได้เงินมาแล้วสองหมื่น
ของมือเนี่ย
สองหมื่น
โอ้ยตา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 ย ไอ้แม่
อะไรกำนัน
เงินเหรอ
เงินแต่เงินปลอม
หาอะไรล่ะ
ผมเช็คแล้ว
รู้ได้ไง
เงินต้นตีนอะไรมีแต่ชื่อ
เฮ้ย
ลิเกเขาไม่สมมติ
เวรเนี่ยลิเก
เอาลิเกสมมุติสมมติที่ครับ
ถือไว้ก่อน
คือ ขอบคุณนะขอบคุณ
ไอ้หนุ่ม
สวัสดีครับกำนัน
อ่าอ่า
ฉันไหว้จากพ่อกำนัน
ไหว้พระไหว้พระเถอะไหว้พระเถอะ
ไม่ฉันฉันไหว้แกแหละ
อ่าไหว้พระไหว้พระ
ไม่มีพระฉันไหว้แกเนี่ย
เออไหว้ไหว้ไหว้พี่ไหว้พี่นะไอ้หนุ่ม มาทั้งสองคน มามาซื้อควายอย่างนั้นเหรอ
จะมาซื้อควายครับ
โอ้ยตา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 ยต้องการควายเยอะไหม
เออก็ผมมีเงินอยู่ประมาณสองหมื่นจะพอซื้อได้กี่ตัวแล้วครับกำนัน
เท่าไหร่นะ
สองหมื่นจ้ะ
สองหมื่นครับ
คุณพาช่วย
แหวนว่ากลับบ้านเถอะวะ
ทำไม
กำลังไม่ค่อยดีแล้ว
เฮ้ย
ไป
จะรีบกลับไปไหน
นี่ ไอ้จะรีบกลับไปไหน
นายกูไม่มีอะไร
กำนันติ๋งกำนันติ๋งเลี้ยงควายหมื่นกว่าตัว
โอ้ แสดงว่ากำนันเลี้ยงแต่ควายไม่เลี้ยงตัวเองเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี่มันปากคอร้อน
เอาร้าย
ไอ้นี่มันกวนตีนกำนันวะ
ไอ้หนุ่ม
ครับ
เองเนี่ยมันเปรียบเหมือนลูกไก่
ทำไมอะฮะ
เดินเข้ามาในรังเหี้ยเขาแล้ว
เฮ้ย กูคน
เอาคนนะ
นี่ไอ้หนุ่ม
พ่อกำนันพ่อกำนันครับ
ต้องการควายกี่ตัว
ถ้าสองหมื่นเนี่ยได้สักสองตัวเนี่ยจะเป็นบุญมากเลยถ้าได้ตัวผู้กับตัวเมียมันจะได้ไปผสมกันพันกัน
พอได้ไหมฮะ
เฮ้
เพิ่มผลิตผลควาย
ย
ดีเลยดีเลย
ไอ้หนุ่มเองขอยากซะแล้ว
ทำไม
ทำไมอะพี่
ที่นี่มีแต่ตัวผู้
เอ้า
ตัวเมียกำนันเก็บไว้
อืมเก็บไว้ทำไมอะ
หัวเขาไป
เมียกำนันทั้งนั้น
เฮ้ย ลูกกูไม่ออกมาหน้าคงหน้าตัวควายไงวะ
นี้
นี่ ไอ้หนุ่ม มาถึงบ้านกำนันสิงห์ มึงจะควายไปสองตัวมีเงินมาแค่สองหมื่นเนี่ยมันไม่ได้ แต่เอาอย่างนี้กำนันเห็นใจเดินทางกันมาไกล
ครับ
เอาควายตัวผู้ตัวเมียเดี๋ยวติดลูกมันไปตัวหนึ่ง
โอ้โหจริงเหรอครับกำนัน
จริง
ขอบคุณมากจากพ่อกำนัน
พี่ใจดี
ขอบคุณมากเลยครับ
ใจดีอ่ะ
แต่วันนี้ กำนันเห็นแล้วเนี่ย มันมืดค่ำแล้วไอ้หนุ่มเอ้ย ถ้าเอ็งจะเดินทางกลับไป มันอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะช่วงนี้โจรมันคุ้มข่าวคามาไม่เว้นแต่ละวัน นอนบ้านกำนันก่อนพรุ่งนี้ อะไรอ่ะ
เปล่าขอคุยกันขอคุยกัน
ไอ้ข้าว อ๋อพรุ่งนี้ รุ่งสางไก่ขันแอะแรกเลย
อ่ะ
จูงควายพ่อแม่ลูกกลับบ้านเลย
เออแต่เพื่อนว่าผมห่วงน้องสาวอยู่บ้านคนเดียวกลับอยากจะกลับวันนี้เลยครับ
เมียเมียผม เมียผมกำลังลูกอ่อนๆเลยครับเป็นห่วงเมียจ้ะ
เมียท้องเหรอเนี่ย
เป็นห่วง
เฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวมึง เอาวัวไปให้มันตัวหนึ่ง
เอาวัว
กำนันใจดีจังเลยนะ
เมียของกู
กำนัน
เอาเดี๋ยวเอาวัวไปตัว
เดี๋ยว
ทำไม
วัวมันตัวใหญ่นะ
ไอ้เวรดูตัวเล็กๆดูนี่
ไม่ใช่
ทำไม
กำนันพูดให้ผมไปเอาวัว ผมต้องเขย่ง
เฮ้ย ไอ้โง่
อะไร
ปกติกูใช้เก้าอี้แล้วมึงค่อยเอา
หมายถึง
กูนี่ไปนู่น
ไปนำวัวมา
ไปนำวัว
อ่าได้ได้
รับขวัญลูกชายไอ้นี่ลูก
อ่า
โอ้โห
กำนันใจปั้มวะ
ถ้าอย่างนั้นถ้างั้นค้างสักสองคืนก็ได้ครับเพราะกำนัน
ไอ้หนู
โอ้ยหนู
ดื่มกันไหมลูก
โอ้ผมไม่ดื่มครับ
ไม่ไม่ไม่เป็นครับดื่มไม่เป็น
โอ้ย ตูดถึงว่าปากมันต้องถึงเหล้า ไอ้แมน เดี๋ยววันนี้ให้สองคนนี้นอนบ้านเรา
อะไรครับ
แล้วเดี๋ยวมึงไปซื้อเหล้า
ได้ได้ได้
มึงซื้อเหล้าให้มึงสองคนกิน
อ่า
แล้วเช็คบิลกำนัน
อ่า
แล้วไม่ต้องจ่ายนอนอยู่นี่แหละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าควายแกนำควายกลับมาเลย
ขอบ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้าพ่อกำนัน
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไปซื้อให้
ตามแผนที่เราวางไว้
พักผ่อนพักผ่อน
ขอบคุณมากครับ
พี่ แต่ว่าไปแล้ว ใจดีนะ
แล้ว จะเอายังไงดีอะ นอนที่สักคืนแล้วเนาะ
ฉันว่าแล้วก็ดีเหมือนกันนะพี่ถ้าเราไปเรียกควายตอนค่ำเนี่ยเราอาจจะดูไม่ทั่วถึงว่าควายพันธุ์ดีหรือไม่ดีเอาไว้วันรุ่งเช้าเนี่ยเราค่อยไปเรียกควายกัน
หากแม้
นอนดีกว่าพี่
เองว่าอย่างนั้นพี่ก็เอาด้วยแล้วกันยังไงก็พักผ่อนเอาแรงให้เต็มที่นะแหวงเนาะ
จ้ะพี่
จำเนียนต้องดีใจแน่เลยเว้ยสบายแล้วเราสองคน
แถมยัง ยังได้ลูกวัวลูกควายอีกอย่างละตัวกลับบ้านด้วยพี่
โชคดีโชคดีจริงๆนอน
เอาแรงก่อนพี่
เจ้าหนักกับเจ้าแหวงหารู้ไม่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคือแผนการของท่านกำนัน
โอ้ เฮ้ยมีโจรขึ้นบ้านกำนันเว้ยเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้แหวงเออ
นี่คือแผนการของกำนันครับ
เออ
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดูกันดีกว่าพี่
โจรที่ไหนวะไอ้แหวง เออ กำนันครับเมื่อสักครู่นี้ ผมได้ยินกำนันตะโกนว่ามีโจรขึ้นบ้านโจรมันอยู่ทางไหนแล้วครับกำนันผมจะไปช่วยจับโจรเดี๋ยวนี้
ผมจะช่วยยังไงคุณครับ
ช่วย
ก็มึงสองคนยังไงล่ะ
คือโจรปล้นบ้านกำนันกำนัน
นี่มันอะไรกันนะ
มึงเป็นโจรปล้นบ้านกู
ขโมยควายกู กำนันทำไร อย่าให้มึงทำแบบเนี้ย นิสัย ทั้งเสียจริงไอ้สัตว์
เฮ้ย ไม่เป็นไรด่ากูไอ้สัตว์กูคิดว่ากูเป็นหมีแพนด้ามากกว่า
นี่ไอ้พวกใจมา บ้าธรรมะ สร้างเรื่องลวงปลักลบหลู่
เป็นถึงกำนันโถมึงไม่น่า
ไอ้แหวงระวังตัว
เป็น ถึงกำนันโถมันไม่น่า ที่จะชั่วช้าไอ้เดรัจฉานเฮ้ยไม่เป็นไร
โอ้ย
กูคิดว่ากูเป็นกระต่าย
เฮียเลยแหละมึงอะ
เฮ้ย เรียก
เออ
ขนาดอยู่หน้า
มึงสอง
ไอ้เนื้อวัวไอ้ขโมย
กำนัน ไอ้พวกใจมารมาหมู่
ถึงมึงจะเป็น แช่นักปราชญ์ย่อมแพ้ฉลาดคนลวง สมองมึงโลน จึงโดนกูลวงไม่ต้องมา
อยากลองตัวด้วย
ประท้วงประทู
อีใครคือ กูนึกว่าใคร เนี่ย
ตัวกับมึงอะ
คนละเรื่อง
ไม่มัวร้อนลุนเลยต่อโจรร้ายมึงมันละปนควายของข้า และก็อย่าหมุบหมิบอะไรรีบคืนมาและอย่ามัวชักช้ายอดทู
อ่างทองมึงกา มึงการกันอย่าผ่านเมืองพระการบ้านกู
อ้าว ไอ้แหวง
เฮ้ยอะไรวะ ถ้ามึงคิดจะโกงเงินพวกกูสองคน กูไอ้แหวนสู้ตาย
เข้าขั้นเสือมึงคิดว่ามึงจะรอดออกไปได้
ไอ้กันนอกไอ้แหวนระวังตัว
ปล่อยใหญ่ปล่อย
ว้า
เฮ้ย
ฆ่ามัน
ตาขอย่อมที่จะแพ้ไฟ
มี
เอาไป
กำนันพรรคพวกเยอะเจ้าหนักหรือเจ้าเจ้าแหวนหรือจะหาสู้ได้